มันก็เท่ามากกับอินนี่เดียว
โอ้
ตัวสิอินเลยอีก็จนลูกจนหลานเนี่ยมันคือได้หนูเอ้ยคือแล้วนั่น
โหร้านบ่
ตรอนตรอนอยู่นะนะ
ไปให้เบิ่งให้ให้แล้วบ่
เออ
โหร้านแล้วบ่
ผมก็มีแค่หลานกระโดดสามนี่ ทั้งหลังมันยังอยู่ นะฮะ
เงียบมันอยู่แดง
ฮะ มีที่ไปเพิ่มมีห้างงูมันเอาน้ำพอสกอนน่ะ โอ้คือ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  เท่ามากหากินน้ำใส่อู้ใส่หลานแน่รู้เว้ย
อืมไม่ได้กินเนี่ยไทย
ย่างของฝรั่งบ่
เขาไม่ได้เป็นคนที่
ย่างเดี๋ยวของฝรั่งบ่
หมอของกันดีนะผมประบังอยู่หน่อยนึง
เด้อ
จนลูกจนหลานนี่แหละตัวเอ็นอะไรอี อ่ะคือได้หนูเว้ย
ไม่หันโหร้านอยู่
ก็มีร้านกระโดดได้โหก็ธรรมดาเลย